เคลือบ Reborn ไม่ใช่เคลือบแก้วธรรมดา เม็ดน้ำกลมคล้ายลูกแก้ว สิ่งสกปรกเกาะสีรถได้ยากขึ้น ต่อต้านมลภาวะได้ดีมากๆ ให้ความเงางามแบบขีดสุดด้วยการเตรียมผิวแบบขัดปรับผิวส้มก่อนเคลือบ โปรแกรมนี้จะมีการเคลือบภายในให้ด้วยเพื่อป้องกันคราบสกปรกคราบบีบีคราบกางเกงยีนเกาะยากทำความสะอาดง่าย เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปวิดีโอที่ใช้ปากกาขีดภายในนะครับ และเราใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดสามารถเช็ดรอยปากกาได้เลย สวัสดีครับ ผมโอบ้านน้ำอิงออโต้สปานะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Toyota Fortuner จี อาร์ Sport สีแดงคันนี้ วันนี้เรามีของใหม่มาแนะนำเป็นโปรแกรมเคลือบที่ดีที่สุดในนวัตกรรมที่มีในปัจจุบันก็คือเคลือบ Reborn เป็นเทคโนโลยี Borophene เป็นโปรแกรมการเคลือบตัว top สุดของร้าน เคลือบ Reborn มีจุดเด่นก็คือต่อต้านมลภาวะได้ดี แล้วตัวน้ำยาเวลาเซ็ตตัวจะมีความยืดหยุ่นได้ดี บิดโค้งงอได้ เปรียบเสมือนฟิล์มใสกันรอย เวลาที่เราเคลือบน้ำยาลงไปบนสีรถ ก็จะเหมือนกับติดฟิล์มใสกันรอยบางๆ ไว้บนสีรถนั่นเอง อย่างคันนี้มีการเตรียมผิวแบบขัดปรับผิวส้มรถก็จะเงามากขึ้น ขับไปไหนโดดเด่นกว่าใครแน่นอน แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับว่าการต่อต้านมลภาวะนั้นเป็นอย่างไร นี่คือน้ำโคลนนะครับที่เราสาดลงไปบนสีรถสีขาวที่เราทำการเคลือบไว้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าด้านที่ไม่ได้เคลือบเนี่ยคราบสกปรกหรือมลภาวะก็ยังเกาะสีรถ แต่ด้านที่เราทำการเคลือบไว้คราบสกปรกและมลภาวะก็จะเกาะน้อย นอกจากนี้เราจะใช้ปากกาเคมีในการขีดสีรถนะครับ เราใช้ผ้าแห้งๆสามารถเช็ดออกได้ทันที นี่คือข้อดีของการเคลือบ Reborn รถที่ผ่านการเคลือบ Reborn ไป เวลาโดนฝนหรือล้างรถ เม็ดน้ำก็จะกลมมากกว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกธรรมดาเป็นอย่างมากครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังคิดจะติดฟิล์มใสกันรอยราคา สองถึงสาม หมื่น ผมว่าคุณเคลือบ Reborn ของเราเนี่ยจบกว่าครับสำหรับคันนี้นะครับ ซื้อแพ็กเกจดูแลต่อเนื่อง ห้า ปีกับเราไว้นะครับ ทุกๆ หก เดือนนะครับ เราก็จะทำการล้างแบบ detailing นะครับ ขัดเก็บมลภาวะไม่ว่าจะเป็นคราบขี้นกยางไม้คราบยางมะตอยขัดริ้วรอยต่างๆออก แล้วเราก็จะเคลือบน้ำยาตัว Reborn ให้อีกถึง สอง ชั้นนะครับ ซึ่งจะเสียค่าใช้จ่ายในการล้างรถแบบ detailing เพียง แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนของการเติมน้ำยานั้นเราจะเติมให้ฟรีๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ การรับประกันของรถคันนี้นะครับ เบียดเฉี่ยวชนเคลมฟรีทุกกรณีไม่จำกัดจำนวนชิ้นตลอดอายุเวลา ห้า ปีนะครับ สมมุติลูกค้าเอารถไปเบียดมา ไปโดนกิ่งไม้มา ไปทำสีมาใหม่ เอารถเข้ามาให้เราครับ เราขัดปรับผิวส้มให้เหมือนเดิม แล้วก็เคลือบ Reborn ให้ใหม่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจโปรแกรมนี้ก็ทักมาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดกับเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ